ลูกบอลนะครับมีครบทุกตัวแล้วนะครับผม เบอร์ ห้าพัน ตัวท็อปนะครับผม สี่พันเก้าร้อย นะครับ สี่พันแปดร้อย สามพันห้าร้อยสิบห้า สามพันสี่ร้อย สองพันแปดร้อยสิบ สองพัน หนึ่งพัน ยังขาดอีกตัวก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ นะครับถ้าจำไม่ผิดลูกบอลที่บ้านผมถือว่ามีเยอะมากนะครับแล้วซื้อไว้ทำไมนะครับผมซื้อมาเพื่อการศึกษานะครับสิ่งที่ผมไม่รู้ผมอยากรู้ผมจะต้องซื้อมันนะครับอย่างเช่นเครื่องอัดรองเท้าผมอยากรู้ผมจะต้องซื้อมาให้ได้และสุดท้ายก็มีเป็นของตัวเองลูกบอลก็เช่นกันนะครับถ้าเราซื้อมาแล้วนะครับพูดไปแบบมั่วๆมันจะเป็นข้อมูลที่ผิดจริงไหมครับผมจำเป็นที่จะต้องซื้อให้ครบทุกแบบนะครับเพื่อจะได้มาพูดกับคนอื่นได้โดยที่มีข้อมูลจริงลูกฟุตบอลทุกลูกนะครับเป็นของ Molten หมดเลยนะครับผมตามจริงน้ำหนักมันอาจจะใกล้เคียงกันหมดนะครับผมแต่การใช้งานมันต่างกันนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวสัมผัสนะครับเรื่องน้ำหนักบอลกลางอากาศนะครับเรื่องแรงต้านลมนะครับและการเฉลบหรือลูกกระดอนกระดอนกระเด้งนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับผมทั้งนี้นะครับอยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละสนามด้วยนะครับซึ่งลูกบอลแต่ละตัวนะครับมันมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมและสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญไม่แพ้กันนะครับผมก็คือเรื่องราคาและความทนทานนะครับว่าเราควรจะเลือกลูกฟุตบอลประเภทไหนนะครับผมซึ่งถ้าเห็นบ่อยๆนะครับก็คือเบอร์ หนึ่งพัน และตัว สองพัน ของ Molten นะครับผมน้ำหนักเบอร์ หนึ่งพัน นะครับถ้าผมเชียร์นะให้เอา สองพัน ดีกว่าแต่ถามว่า หนึ่งพัน ตัวนี้ดีไหมนะครับผมผมเคยซื้อแบรนด์อื่นมานะครับในราคาหลักพันนะครับผมมาเทียบกับลูกฟุตบอลตัวนี้สามสี่ร้อยนะครับน้ำหนักใกล้เคียงกันเลยนะครับอันนี้ผมพูดจากใจจริงและผมลองมาแล้วนะครับแต่เอาความเป็นมาตรฐานนะครับแนะนำให้ตัว สองพัน ขึ้นไปนะครับผมตัวที่คุ้มค่าที่สุดนะครับถ้าไม่นับตัวท็อปหรือตัวรองนะครับผมเชียร์ตัวนี้ครับ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตัวนี้ถือว่ามีความคุ้มนะครับทนทานการใช้งานใกล้เคียงกับตัวท็อปนะครับผิวสัมผัสใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้าท่านต้องการความทนทานจริงๆนะครับผมเชียร์ตัว สี่พันแปดร้อย นะครับตัวนี้ผิวสัมผัสที่ทนที่สุดแล้วนะครับผมแต่นะครับราคาจะเป็นพันบวกนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดแปดร้อย นะครับถือว่าคุ้มตัวนี้ สองพัน อยู่ที่ สี่ร้อย ห้าร้อย ผมจำไม่ได้นะครับตัวนี้เพิ่มมาหน่อยก็คือประมาณ สองถึงสามร้อย มาจับตัวนี้จะดีกว่านะครับผมส่วนรุ่น สองพันแปดร้อยสิบ ตัวนี้ค่อยว่าทีนะครับเพราะผมยังไม่ได้สัมผัสทีนะครับ สามพันสี่ร้อย เรามองข้ามไปก่อนเอาตัว สามพันห้าร้อยสิบห้า ดีสุดและเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดนะครับแต่จากการสัมผัสและการกระดอนกระเด้งที่ผมโยนนะครับผมรู้สึกว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเหมือนกับเป็นตระกูลเดียวกันครับ สองพันแปดร้อยสิบ สามพันห้าร้อยสิบห้า และตัวนะครับ ห้าพัน นะครับคล้ายๆผิวสัมผัสใกล้เคียงกันนะครับแล้วราคาตัว ห้าพัน ตัวท็อปเท่าไหร่นะครับจากช็อปประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับผมตัวอื่นผมไม่บอกนะครับเพราะจำราคาไม่ได้อันนี้ผมเรียงตามรุ่นเลยนะครับผมอ่าส่วนราคาก็เรียงตามรุ่นเช่นกันแต่ตัวนี้นะครับ สองพัน แปดร้อยสิบ ราคาจะเท่าๆกันกับตัว สามพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ส่วน สามพันสี่ร้อย นะครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่นฟุตบอลขาวดำนะครับ ถึงจะเป็นตัวหนัง พี ยู นะครับผม แต่น้ำหนักจะใกล้เคียงกับที่เราเคยรู้จักมานะครับ ผมก็มั่นใจว่าหลายคนรู้จักนะครับ แต่ขอไม่พูดนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมมาแจกแจงรายละเอียดอีกทีนะครับผมว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมทั้งแรงต้านทั้งน้ำหนักกระดอนกระเด้งนะครับผมแต่ละตัวนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้า